สวัสดีครับมื้อนี้มานั่งเบิ่งหมู่อ่ะมื้อนี้ เห็นดีเห็นดีเห็นดี ปลายังหั่น เอาเว้าไป
ปลาตัวเหลี่ยมเหลี่ยม มันเต้นเด็ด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 
เออ
ปลากินปลาได้อันนี้ก็ได้
เออ
ปลาตัวเหลี่ยมเหลี่ยม
หากบ่สู้ปลาโด ปลาโดนี่กินหมด ปลาอีหยังมันก็กิน
มันบ่ต้องปลามันต้นใหญ่กว่าตะกาหาวดำพาดำมีดหลุด เอ้มองคอยบอกหัน
เออ จะให้มันใหญ่ครับมันใหญ่แล้วแม่งกินจนหมดเลย
บ่ตายได้ค่ะว่าเอาไว้เอาออกจากน้ำก็บ่ตาย
<laughs>
เอาเกลือพวกไหนก็ยังดิ้นบ่ตาย
โอ้ยมันยืนได้
ปลามันทนทานได้ปลา เนาะ
อืม
ยกขึ้นมาแล้วบ่มีจักอัน
<laughs> เอานั่งหมุนไปหมุนมาอยู่นี่
น้ำก็ใส น้ำ โอ้คุณ
โอ้เห็นดิเห็นดิ คือติดสับลาบแท้น่ะ
ลงมาอยู่บ่ลงมา
นี่ลงอยู่ ยกหมุนดูสุขี
บ่มีเลย มีสักตัว
ยับมือคันยับลงผัดเลิกเนาะ นี่ตีละข้างแล้วลองหมุนดู
ตีละข้างแล้วถึงตัวนึง
<laughs> เห็นเด้ เห็นเด้ เต็ดแล้วเห็นเด้เห็นเด้
ดองไปดองมาตัวเดียวนะ
ตัวเดียวกับตัววะ
เออคะแนนมันเต้นให้เห็น
ใจ ตัวเดียวนั่นแหละปีนี้
อันดีซัน
มันได้ซื้อ
อันดีซัน เอออันดีอันดีอันดี
โอ้ยถึงมันเมื่อยผู้กล้าได้ทอน นี่วันเสาร์ครับ
<laughs>
เด็กน้อยเขาหยุดหรือเปล่า
หยุดเลย
ลูกตัวหยุดหรือเปล่า หยุดเสาร์อาทิตย์ วันนี้ต้องกระป๋อนกระดุ้งลงก็ได้หรอบ่ เราจะได้กันได้กันกันนะ
บ่ได้ก็สิได้ตักอันดี
ดีเท้า
อันดี
นี่ตัวเดียว ตัวเดียวก็ดีกว่าบ่ถือหรอวะ แฮะ
ปลาอันนี้ปลาปากไก่
ปลาปากไก่
เพิ่นมักมาเต้นผู้เดียว
ออกข้างนอกหดทุ่งลงไปเลยออกครับ หดทุ่ง นี่ ทำแม่มันตุบๆๆในกระดุม
นั่นดี
ได้บาทละตู้สองตู้นี่ก็มึนมือว่ามัน
<laughs>
อะไรดิ นี่ย่านแล้วบักห่ำย่านมันอุ้มไปดำนา
ไม่ยังไม่ยังอันนั้นไม่ยังอันนั้น
มือนั้นเดี๋ยวให้บุกนางมือนั้น
นั่น
ไม่อย่างเขาโอ้ปลารถตลาดก็ได้
เออตัวบักใหญ่แล้วหั่น
ค่อยห้ามบ่อย่าเอาใส่แย่งค่อยได้
ม่นได้
ม่นว่าจุดสิลุมือนั้น
เดี๋ยวไปปล่อยเลยบ่ โตทุบหัวแล้วโตแล้วใส่กระหม้อ
ปล่อยแล้ว
เห็นบ่ โตทุบหัวแล้วใส่กระหม้อ
เอาซะให้อันนั้นให้อาฮอกไว้ปล่อย
ก็จะได้เกิดเลย บอกห้วย
<laughs>
มิด เลยมอย
นี่เห็นดิจ้ะมันอย่างนั้นนะดิฉัน ได้ปลาเวียนไฟตัวหนึ่งดิ
เบิ่งอัน กระดุมขาด
มื้อน่ะเองเจอปลาเวียนไฟหมู่หนึ่งห้าหกโตเขา จำของเจ้าได้หั่นล่ะ
โอ้กันตึกต้นน้ำมัน มากที่เล็กก็ว่าห้าวนี่ ห้าโต บอกมันนะว่าจวดจวดขึ้น ปิ้งว่าป้าเท่าห้างแซ่ ว่าตัวห้าวนี่ได้เจ้า
ห้องพร้อมเนาะปลาเวียนไฟเนาะ ดีดีดี
อยู่พุ่นได้ยาย
อืม เดี๋ยวไปเอาอันนี้มาให้ก่อน
เอาไป
โอ้เห็นดิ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  เห็นดิเห็นดิเห็นดิ
ยาย
อืม
ยายยาย
อืม
ลูกป้านั่นแหละป้า
บ่แล้วปลาขาวอันนี้
โอ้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 
ฮะ เอ้ามาแล้วไหม
อันบ่มานี่ระบิดหมดป่า
ทิ่มลงกระดุ้งเลยแต่
นักได้น้ำมันขึ้นเลย
นักเลย น้ำมันบดตีงบดทรง
ป่าป่าพอเป็นปุ้งเป้งปุ้งเป้งได้มันน้ำแบบนี้เนาะ
อืม
ดิเพราะ
อันนี้อันนี้ อันนี้
น้ำไหล มันเป็นตาถือจังหวะน้ำแบบนี้
โอ้พุ่นน่ะบอนอยู่พุ่น มันอยู่นักก่อไข่เห็นนั่นเนาะ เป็นจั่งใด เงียบ อ่ะ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องคนลุ่มน้ำโขงซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแยงกัน เป็นจั่งใดล่ะ คักมื้อนี้หั่น ตุ้ยนุ้ยแบกกระดุ้งแล่นนำลูกปลาลูกคอก ถ่ายบ่ทัน คันถ่ายทัน แต่มันสิคัก แต่มันสิม่วน
กระดุ้ง 7 ศอกเขาเลยบ่
เออ กระดุ้งน้อยค่ะละ วันนี้กระดุ้ง 10 ศอกแบกแล่นถ่ายบ่ทัน โอ้ เสียดายยังว่า <laughs> อยากให้เห็นตอนแล่น <laughs> คือสิม่วน <laughs> ละคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับพี่น้อง